ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ย นะกลับมาสู่วัน
อืม
เช้าเช้าบ่ายๆของวันอาทิตย์กูไม่รู้จะเช้าหรือจะบ่ายกูบอกไว้ก่อนรวบให้หมดเลย
อืม แล้วแต่มันจะลงอะไร
แล้วแต่มันจะลงเอาแล้วกันนะ
อืม
ก็นี่วันอาทิตย์นะครับมาเป็นวันที่
ฮะ
บอกขี้เกียจ
ใช่กูขี้เกียจเนี่ย
<laughs> เป็นวันที่ขี้เกียจ
กูขี้เกียจเนี่ย
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานละ
ขี้เกียจลงเนี่ย นานเกินกว่าจะสถิต
เนี่ยมึงอ่ะมึงด่าพี่อ่ะมึงว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ
ท้ายไม่แม่นแล้วยังช้าอีก
ก็เดี๋ยวมาดูกัน
เออ
เอาให้มันครบก่อนจริงๆแล้วค่อยมาว่ากันว่าคุณว่า
อืม
แม่งจะครบหรือมันจะเป๊ะหรือไม่เป๊ะอ่ะ
ก็สำหรับรีโว่ไทยลีกวันอาทิตย์นี้
ครับผม
ก็มีอีก4คู่
ใช่ครับ
เนาะก็ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะผิดทั้ง4คู่กันเลยไหม
อ่า
บ้าเอ้ย เอายังไงก่อนเราจะไล่ยังไงดี ไล่ตามเวลา
เอา ไล่ตามเวลาก่อนแล้วกันนะ
ไล่ตามเวลานะครับสำหรับคู่ 18 นาฬิกาก็จะมีราชบุรีมิตรผล FC
ครับผม
เปิดบ้านนะครับมิตรผลสเตเดียม
อ่า
ต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า FC
ครับผม
คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางททบ5แล้วก็ ASP
อ่า
ทีมหนึ่งก็ผลงาน
ก็
3 วันดี4 วันไข้กับอีกทีมหนึ่งที่พุ่งแรงขึ้นมาเลย
อ่า ใช่
ตั้งแต่ได้ประธานสโมสรคนใหม่เนี่ย
ถูก
โอ้โห
ก็อย่างที่บอกว่าเราบอกอาทิตย์ที่แล้วไงว่า โคราช ยังเซอร์ไพรส์ต่อ
แล้วก็เซอร์ไพรส์เลยก็เก็บแต้มมาได้นะครับนัดที่แล้วนะกับ
ก็ยังถือว่าเซอร์ไพรส์ต่อ อ่า
BG
ใช่
ก็ โอ้ยเล่นดีเล่นเหนียว
เล่นดีเล่นดีมาก
แต่ BG ก็ใช้โอกาสเปลืองไปพอสมควรเหมือนกัน
อ่า
นะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้
อ่า
พี่มองอย่างไรกับคู่นี้สั้นๆดีกว่า
ก็ ถ้าคู่นี้พี่มองนะพี่ยังมองว่าให้เป็นนครราชสีมาเหมือนเดิม
เฮ้ยบุกมาเลยเหรอ
บุกมา หาว่าเก็บแต้ม3แต้มจากในบ้านราชลีได้ไหมพี่บอกว่าได้โอกาสที่จะเก็บบ้านราชลีได้สูง
ครับ
ถ้าให้แบบว่าประมาณแบบโอเคแบบ เขาเรียกว่า ใจเขาใจเราหน่อยให้เสมอแต่ถ้าพี่มองให้โคราชชนะ
ครับ
1-0
ก็โคราชได้พักมากกว่า
ใช่
ว่า2 วันเลยด้วยซ้ำ
2 วัน
เพราะว่าราชบุรีมาเตะวันพฤหัส
ใช่
เนาะก็กรำศึกมา
ก็นะ
ถือว่าอะไรได้พักน้อยกว่า
น้อยกว่า
พอสมควรนะแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มันค่อนข้างจำกัดในตัวผู้เล่นของราชบุรีนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ส่วนนครราชสีมาเนี่ยตัว rotation ก็มี หลายคนที่ลงมาก็ทำผลงานได้ดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
อ่า อ่า
choice ให้โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นได้เลือกใช้ ตอนนี้เลือกใช้ใครก็ได้หมดความมั่นใจมาหมดทุกคนนะกับฟอร์มการเล่นแต่ผมว่าผลคู่นี้
ใช่ ทุกตัว อ่า ใช่ครับ
จะแบ่งแต้มกัน
ให้แบ่งแต้ม
ผมว่าเสมอ นะครับ
โอ้ยก็มองต่างมุมกันก็เรามาดูกัน
อืม
เรายังดูไม่ได้ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้าต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่ นะครับมาแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านเมืองทองยูไนเต็ด
มา ครับผม ครับ
นะเปิดบ้านทันเดอร์โดมสเตเดียม
ครับผม
ต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง GMM 25 นะครับแล้วก็
ครับ
AIS Play
อ่า
เมืองทองเนี่ยล่าสุดเนี่ยเสมอสมุทรปราการ
อ่า
จืดเลย
ใช่
จังหวะเล่นทีมหนึ่งเล่นเร็วแต่ไม่มีความสม่ำเสมอ
อ่า อ่า
ของสมุทรปราการอีกทีมหนึ่งก็เซตกันเนิบเนิบ
ใช่ เออ
กว่าบอลจะไปถึงหน้าประตูสมุทรปราการนี่ก็หลายจังหวะ
ดูกันเหนื่อยอ่ะ
เกมนี้เมืองทองก็จะไม่มีมาริโอยูรอฟสกี้อีกนัดหนึ่งเป็นนัดสุดท้ายแล้วที่โดนแบน
<laughs> อีกนัดหนึ่งเหรอ โดน3เลยเหรอ
โดนสาม
โอ้โห
แต่ผมว่าไม่มีปัญหา
ใช่
มาริโอไม่มีแต่มีดักโนตัวนี้ไม่แพ้กัน
ใช่เรื่อง
skill ปากเนี่ย
อ่ะ <laughs> กูว่านะแต่มันเข้ารายการนะกูว่ามึงโดนคนแรก <laughs> เออ
มึงมาทำเบื่ออะไร
เออน้อง
มึงยังอยู่อีกเหรอ
มึงนี่นะเออโอเค
แต่ผมคิดว่าเกมนี้เมืองทองจะเก็บ3แต้มได้ครับ
เอาโอเคพี่ก็ยังมองเหมือนกันว่าเมืองทองเก็บ3แต้มได้
อ่ะมาอีกคู่หนึ่ง
ครับผม
คู่นี้เตะช้ากว่า2คู่ที่แล้วครึ่งชั่วโมง
อ่า
เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
ครับ
True Bangkok United
อ่า
เตะในเวลา 18:30 น.
ครับผม
คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะครับ
ครับ อ่า
ขอนแก่นเตะน้อยกว่าใช้เวลาพักน้อยกว่า
ใช่
ใช่ส่วน True Bangkok เนี่ยได้พักอย่างที่บอก2วัน
2 วัน อ่า
แล้วก็ฟอร์มกำลังสวยเลย
พี่มองนะคู่นี้นะ พี่มองว่าความร้อนแรงของแบงคอกอะยัง
อ๋อ ให้ขอนแก่น
พี่ให้ขอนแก่นว่ะ
เฮ้ยเอาจริงไอ้นี่พูดเล่นนะเนี่ย
พี่ให้ขอนแก่นว่ะเออ
เฮ้ยทำไม
ทำไมถ้าจะมาฟังกันว่าทำไมพี่ให้ขอนแก่น
พี่ อืม
คือหนึ่งใช่ บียูร้อนแรงจริงใช่แต่ลองคิดสิว่าความร้อนแรงเนี่ย
อืม
คนอื่นเขามองกันอยู่แล้วว่าคุณร้อนแรงมาแล้ว2 นัดติด
ครับ
ถามว่าโค้ชอย่างขอนแก่นเนี่ยเขาก็ต้องมองเลยว่าผมจะหยุดคุณยังไง
อืม
เขาก็ต้องมีวิธีการแก้ปมตรงนี้ทั้งหมด
อืม
พี่ก็เลยมองว่า
หยุดไม่อยากไม่ต้องเตะ
พี่มองว่าก็คือขอนแก่นน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ฮะ
ให้กับ True Bangkok แน่ก็คืออาจจะ
True Bangkok
น่าอาจจะยันเสมอ
กระแดะด้วย True Bangkok
มันต้องอย่างนี้สิ แอสซง accent มันต้องได้เออ้
โอ จบยังเกรด1 จุดกว่าแหมอังกฤษก็ตกต้องไปซ่อม
หวยอังกฤษติดศูนย์
ก็แหมกล้ากระแดะออกสำเนียง
ก็พี่มองว่าขอนแก่นอาจจะเสมอ
ครับ อืม
พี่มองว่าเสมอ
มองว่าเสมอ
ถูก
ผมมองว่าความร้อนแรง True Bangkok ยังมีอย่างต่อเนื่องและจะเก็บ 3แต้มได้นะครับ
อ่า อืม
คู่สุดท้ายเรามา preview กับคู่นี้เลยกับสิงห์เชียงรายสิงห์เชียงรายว่าสั้น
คู่นี้ ใช่
เขาเปลี่ยนแล้วลีโอเชียงรายยูไนเต็ด
ลีโอ เชียงราย ครับผม
จะเปิดบ้านนะครับลีโอเชียงรายสเตเดียม
อ่า
ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC
ครับผม
ในเวลา 19 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง
อ่า
AIS Play
อ่า
ก็เป็นเกมท่าเรือเป็นเกมที่2ของโค้ชโอ๊ต
อ่า
ที่จะมารักษาการตำแหน่งหัวหน้าผู้สอนแทน
ครับผม
นะครับก็ผ่านจากเกมกลางสัปดาห์มาแล้ว
อ่า
นะถือว่าขุมกำลังเนี่ย ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับรีโอเชียงรายนะตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ไปดูความพร้อมของรีโอเชียงรายก่อนแล้วกัน
นะ อ่ะมาดูก่อน
เกมนี้จะไม่มีฟิลิปเป้อโมลินนะครับที่นัดล่าสุดโดนแดงมา
ใช่
นะครับส่วนตัวผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาพร้อมลงเล่น
ครับ
แต่แค่ขาดฟิลิปเป้อโมลินนี่ก็ส่งผลเสียพอสมควรแล้วนะ
ก็ขอตัวหลักนะ
ตัวเดียวก็หนักนะครับ
อืม
ผู้รักษาประตูก็จะเป็นสรานนท์อนุอินนะครับ3เซนเตอร์เนี่ยก็จะมาด้วยทางด้านสราวุธอินแป้นชินพัฒน์ลีออ
ครับ ได้ นะ ครับผม อ่า
แล้วก็จะมีทางด้านบรินเนอร์เอลิเก้ที่ล่าสุดเป็นฮีโร่มงประตูชัยเอาชนะสุพรรณมาได้
อ่า
นะครับได้ยืนประมาณนี้3 เซนเตอร์ฝั่งขวาเนี่ยเป็นวสันต์โฮมแสน
อืม ครับ
ฝั่งซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ย
อ่า
คู่กลางเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
อ่า
จับคู่กับโจนาตาเวซูล่า
อ่า
ส่วน เกมลุกเนี่ยก็จะมีศิวกรเตตระกูลมีบิลโรซิมาส่วนอีกคนที่จะมาเล่นแทนฟิลิปเป้อมอรินเนี่ยก็น่าจะสตาร์ทด้วยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา
อืม
ล่าสุดลงมาก็แอสซิสต์ให้บินเนอร์มงประตูชัยนะครับ
อ่า อื ม
ตัวก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด
อ่า
ถือว่าพร้อมลงสนามพอสมควรหลายตำแหน่งนะครับ
อ่าถูกต้องครับ
ส่วนทางด้านการท่าเรือเนี่ย ได้พักน้อยกว่า
ถูก
และเกมนี้ก็ต้องไปเยือนอีก
ใช่
การจัดโปรแกรมก็แปลกๆนะให้คนเล่นพักน้อยกว่า
เออมันจัดกันยังไงวะ
ไม่เป็นไรแต่ก็เขาก็สู้กันเต็มที่แหละ
ใช่
มันการเดินทางโดยเครื่องบินก็ถือว่าไม่ได้เหน็ดเหนื่อยสักเท่าไหร่
อ่า
นะครับส่วนตัวผู้เล่น
ลองไป one day trip สิ
ที่ไหนเคยไป one day trip วะ
<laughs> คุณน่ะเคยไป one day trip ไง
มันไม่เหมือนท้ายฤดูกาลที่แล้วหรอก 3-4 เดือนต้องมาเตะพุธเสาร์พุธเสาร์อ่ะ
เออ
ใครอยู่ได้ก็โคตรเก่งอ่ะจริงๆเอามาดูท่าเรือนะครับ
โอ้โหเหนื่อยชิบหายเลย <laughs> ครับผม
ผู้เล่นก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนั่นแหละที่มันลงเล่นเมื่อกลางสัปดาห์นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้บอบช้ำอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็
ครับ ใช่ เพราะพี่อุ้ยคงไม่เปลี่ยน
พี่อูนมานัด2จะมาเปลี่ยนตัว rotation เลยก็ใช่เรื่อง
เออ ถูกต้อง
นะผู้รักษาประตูก็นำมาโดยทางด้านวรวุฒินะวรวุฒิศรีสุภาผมชอบติดวรวุฒินามเวศอย่างเงี้ยอันนั้นคือเซนเตอร์นะครับ
อ่ะ ครับ <laughs> อืม
ส่วน คู่เซนเตอร์เนี่ยก็น่าจะเป็น เอเลสดอเลาะจับคู่กับทางด้านดาวิดโรเชล่า
อ่า
ฝั่งขวานี่ก็เป็นฟิลิปโรเลอร์
อ่า
ฝั่งซ้ายก็น่าจะสตาร์ทด้วยจตุรพัฒน์สัตธรรมเจ้าแม็ก
อ่าอ๋อจะแม็ก
ก็ติดอยู่เนี่ยติดอยู่ที่ปากกองกลางก็น่าจะนำโดยศิวกรจักขุประสาท
<laughs> อ่า
นะครับขวาประกรณ์เปรมพัก
ครับ
ซ้ายก็เป็นทางด้านบดินทร์ผาลา
อ่า
คู่หน้าเนี่ยเนลสันโบริยาน่าจะมาแล้ว
อ่า
ก็น่าจะได้ลงเล่นล่าตะข่ายคู่กับเซเจโอซัวเรส
อ่า
ก็จะเป็นชุดนี้แหละที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับการท่าเรือ
ครับผม
นะส่วนตัวสอดแทรกก็ยังพวกมาเปลี่ยนเกมก็จะมีธนาสิทธิ์สิริพลานูรุนศรียันเกม
อืม อ่า
นะครับพวกนี้พวกความเร็วสูงเนี่ยก็น่าจะลงมาปั่นป่วนนะ
อืมฮึใช่
แล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างฮาเวียร์ปาตินโยเนี่ยก็พร้อมจะลงมาเล่น
อื
นะตัวก็ไม่ต่างกัน
ม ไม่ต่างกัน
ประมาณนี้นะเอาพี่มองยังไงกับ2ทีมนี้
เออ พี่มองคู่นี้ว่าคือ พี่ให้เครดิตทางเชียงรายมากกว่า ถึงเชียงรายจะเล่นในบ้านไม่ดีแต่นอกบ้านเล่นดีกว่า
ครับ
ต้องบอกว่าคือพี่มองว่าการกระท่อนกระแท่นของท่าเรือมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาต
อืมั้
งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงวันนี้
ฮะ
มันก็ยังเหมือนเดิม
อืม
ถ้าพี่มองว่าถ้าท่าเรือจะเอาแต้มจากเชียงรายได้เนี่ยก็คือแค่เสมอ
อืม
แต่ถามว่าพี่นัดนี้ฟันธงเลยว่าเชียงรายเก็บชัยได้
เชียงรายเนี่ยเป็นทีมที่แปลกนะ
นะ อ่ะ
เล่นในบ้านฟอร์มไม่ดีนะ
เออ
แต่ออกไปเยือนเนี่ยมันชนะได้นะ
จริง เออก็ยังงงนะ
เออ แล้วเกมก็แบบ เกมก็ทรงเดิมเหนื่อยๆค่อยๆเซตบอลขึ้นส่วนท่าเรือก็อย่างที่บอกว่าจังหวะจบสกอร์หรือการทำเกมเนี่ย
เออ
มันยังไม่เห็นชัดเจน
อืม ถูกใช่ก็เลยมอง
แล้วก็ ใช้โอกาสเปลืองพอสมควรสำหรับการท่าเรือ
ใช่
คู่นี้ผมมองว่าคู่นี้จะจบลงด้วย แบ่งแต้มกันไปเสมอ
อื้อหือให้แบ่งแต้ม
เพราะว่า <laughs> ผมมองว่าฟอร์มท่าเรือฟอร์มเชียงรายในบ้านเนี่ยก็สะดุด
ก็ยังสะดุดอยู่เหมือนเดิม
ใช่นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะกับไทยลีก4คู่
ใช่ครับ
ในคลิปนี้เดี๋ยวเราแถมกันหน่อยกับโปรแกรม
อ่ะ
M150 Championship ก็คือ
อ่ะ
T2 นั่นเอง
ของวันนี้
ของวันนี้นะของวันอาทิตย์ก็มีคู่ที่น่าสนใจก็มีเตะกันทั้งหมด4คู่
อ่า ถูกต้องครับ
ก็จะมีคู่เริ่มกันคู่แรกก็เป็นราชประชานะครับพบกับขอนแก่น
ครับ
FC
อ่า
คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตแล้วก็ ASP นะครับ
อืม
ก็เป็นศึกท้ายตาราง
ใช่ศึกท้ายตาราง
นะส่วนทางด้านอีกคู่หนึ่งก็ 18 นาฬิกาเหมือนกันก็เป็นระยอง FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์คู่นี้เตะที่ PTT Stadium นะ
อืม
สนามของปตท.เก่า
อืมสบทเก่า
ใช่อีก คู่หนึ่งก็เป็นเตะเวลา 19 นาฬิกานะครับมี 2คู่เอาเป็น
อ่า
ทีมรถม้าก่อนละกันลำปาง
ครับผม
FC จะทำศึกล้านนา
อ่า
ศึกเหนือ
ศึกเหนือ
กับเชียงใหม่ FC ที่ได้กลับมาเตะอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่แล้ว
นะครับคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง ASP แล้วก็อีกทีมหนึ่ง
อ่า
แพร่ยูไนเต็ด
ครับผม
ที่ แต่งตั้งโค้ชใหม่และโค้ชเก่าอย่าง โค้ชหนุ่มอานนท์บรรดาศักดิ์
เอ่อ คนหนุ่มอ่า
ก็วางมือ
อืม
นะครับไปก็เป็นทางด้านพี่แป๊ะพิชิตชัยพิชิตพงษ์เฉยฉิว
เออ
พิชิตชัยไหนวะพิชิตพงษ์เฉยฉิวมาคุมแทน
<laughs> เออ ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะเจอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด
อ่า อ่า
ที่นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชเป็นสมชายมากมูลมานะครับ
ใช่แล้วก็เพิ่งชนะเป็น
แล้วก็เพิ่งชนะมาแล้ว
นัดแรก
ในนัดแรกของแกด้วย
ที่เจอกับชัยนาท
ชัยภูมิ
ไปทำไมล่ะชัยภูมิชัยนาทอ่า
<laughs> คู่นี้ก็เตะกันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทาง
ใช่ครับ
AFP
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งเกมน่าดูนะ
ใช่ที่เราบอกว่าเราทำไมเราถึงว่ามาพูดถึง ทีสองหน่อยเพราะว่าเราจะเริ่มเกริ่นๆให้แฟนๆรู้แล้วว่าเราอยากจะมาทีสองบ้าง
ครับ
อะไรอย่างนี้
ก็ประมาณนี้ก็ติดตามกันได้บอลสนุกไม่แพ้กัน
ใช่
แล้วก็หาดูได้ทาง AIS Play
ถูกครับว่า
ไม่ยากก็ เข้าไปที่โหมดดูฟุตบอลเนี่ยมีลิงก์ให้ดูหมดเลยมันก็มีรูปประกบคู่ให้เห็นว่าคุณจะดูคู่ไหน
ใช่ เขาบอกแล้วผมถ้าผมไม่มี AIS Play เนี่ยผมไม่ได้ดูบอลไทยหรอกนี่ผมต้องติด
เออ
AIS Play เลย
ใช่ ก็ขอบคุณด้วยนะครับกับ AIS Play ที่เอื้อภาพ ไฮไลท์ต่างๆให้กับเรามาใช้ในคลิปเนาะ
ครับผม
นะครับอ่ะสุดท้าย พอหอมปากหอมคอ
ใช่ก็
ก็ขอขอบคุณด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะ
ครับผม
เช้งนาวน้ำอกไก่ปั่นเพื่อสุขภาพใครที่อยากเสริมสร้างร่างกายหรือว่าอยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ
ดื่มได้ดื่มดีนะครับมีทั้ง3รสเลย original ช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่
ครับ
อีกอันนึงก็เป็นน้ำดื่ม SK Water ดื่มแล้วชื่นจิตจิบและชื่นใจครับ
ครับ
แล้วก็เป็นทางด้านฉันชงน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ครับ
ดื่มง่าย
ง่าย อร่อยด้วย
ครับก็มีหลายน้ำเลยใครสนใจเนี่ยแวะไปได้ที่เพจฉันชงนะ
แล้วก็ ใช่ครับ
แล้วก็ออเดอร์สั่งมาได้
พีพีสุกี้นะครับสุกี้แถวอยู่ในย่านสุทธิสารห้วยขวางนะครับหรือเขตดินแดงอะไรอย่างนี้โทรสั่งได้เลยครับหิวเมื่อไหร่สั่งเลยครับพีพีสุกี้นะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
พร้อมส่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยครับเดินอาคาเฟ่ครับร้านอาหาร อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็อยากให้แฟนUP2GU นะครับไปแวะแล้วไปชิมอาหารด้วยครับหรือไปชิม
แต่ช่วงนี้ก็น่าเที่ยวด้วยนะหน้าหนาว
ใช่หน้าหนาวด้วย
อากาศกำลังเย็นเลย
โอเคก็อีกครั้งนึงครับ เอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทครับบนเกาะเต่านะครับก็คือตอนนี้ก็คือเปิดนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวได้แล้วก็อยากให้
ฮะ ครับ
แฟน UP2GU ทุกคนครับเราไปพักไปที่เกาะเต่าครับไปดำน้ำดูปะการังหรือจะไปดูเต่าไปดูฉลามวาฬแนะนำครับเกาะเต่าครับแล้วก็ สิ่งสำคัญคือต้องไปพักเอวาแล้วก็แม่หาดรีสอร์ท
ใครที่ไม่ชอบแบบแนวความเย็นเนาะ ไปเที่ยวว่ายน้ำดีกว่าช่ำๆนะสบายใจฮะ
ใช่ ขอขอบคุณนะครับคือ ASP นะครับที่
ครับ
เรื่องภาพเรื่องอะไรให้เรา มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับช่องทางต่างๆของคลิปเรานะ Up to Go ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
ครับผม
ทาง YouTube ทาง Instagram แล้วก็
ครับ
TikTok ด้วยนะครับฝากไว้ด้วย
ครับ
นะเรื่องทายผิดทายถูกก็ว่ากันมา
ใช่ นะ
ใครมองต่างก็ว่ากันมาหรือมีข่าวสารอะไรที่ Exclusive ของสโมสรท่านๆอยากให้ประชาสัมพันธ์ส่งมาได้
ใช่อยากให้เราอยาก
นะครับ
ไปเจาะลึกอะไรก็บอกมาเราจะไปหาให้อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่านักเตะคนไหนนี่แบบว่ากำลังแบบว่างานไม่มีสโมสรเล่นหรืออะไรเงี้ยก็ลองฝากมาในแชทเดี๋ยวเราลงให้
ใช่แล้วเราจัดการให้
เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะช่วยๆกันนะในช่วงนี้นะครับอ่ะหมดเวลาหมดแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะสำหรับคลิปวันอาทิตย์นี้ก็ขอให้ดูบอลอย่างสนุกไม่ว่าจะเป็นที1หรือที2
ครับผม
นะหรือว่าเป็นบอลทีมชาติ ก็เลือกตามใจจะดูกันได้เลยนะ
ใช่
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ UP2GU
ฮะ
อยู่ดูบอล
เละแน่นอนวันนี้โดนด่าชัวร์
<laughs> บอล